ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนไป
สิบหกปีจาก โคราช วันนี้ แรงก็คนนี้
มวยก็ดีมากมวยมวยมวยเข้ามาดี
ร่างกายยังไม่ได้เยี่ยผมเลย ยังไม่เข้าที่
ต้องมากนะ
ซ้อมไม่ดีกว่านี้ ขยันเยอะกว่านี้
มันจะได้ไม่ต้องหนีมากนะ
ว่ามันเป็นใส่สีเสื้อรถสวยจ่าเจดีกว่า
ฮะ
บัตรบัตรบัตรที่เกม
ได้แต่ว่าเป็นในนี้ได้ไหมพรพิเศษ
เอาละครับนี่ฮะเข้ามาขอบคุณบาทชุนเลย นี่ฮะ เข้ามาขอบคุณบาทชุน
นี่ครับ
รอเวลารอเวลารอเวลา
ตั้งใจแค่นั้นแหละ
รอรอเวลาที่กลับมาคืนฟอร์ม
ครับ
ก็ดีนะ
ก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วไม่ต้องกลับบ้านแล้วคราวนี้ก็ซ้อมหนักๆแล้ว
ไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว
ไอ้ค่าย มันรู้สึกเลยว่าของแท้
พี่ตู่เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้ก็ โอเคในระดับหนึ่งครับแต่ว่าถามว่ายังยังผมยังมองว่าร่างกายยังไม่เข้าที่ครับต้องขอเวลาอีกไฟต์สองไฟต์ครับแข็งแรงเมื่อไหร่ก็จะกลับมาทวงบัลลังก์ให้ได้ครับ
อืมคือไอ้บางเป้าไปที่รุ่นไหน
วางไว้ที่รุ่นร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
ร้อยสิบแปดปอนด์
ร้อยสิบเก้านี่ต่อยกลางวันครับสบายสบาย
ในส่วนตัวแล้วในลูกนั้นที่ตั้ม เป็นไง
มันก็โดนอาวุธนะครับ ผมว่าโดนอาวุธนะ แล้วก็จังหวะมันอย่างว่าแหละมวยมันคู่ขี้พอโดนจังหวะนั้นไปครับ
มันกรรมการแค่คิดว่า
ครับครับ
สามดำเป็นไงไอ้เอาพูดถึงลูกนั้นเลยเป็นไงอ่ะ
ตั้งใจก่อนครับก่อน
หมัดขวา ตอนนั้นนี่โดนเต็มๆเลยใช่ไหม คิดว่ากรรมการต้องนับไหม
ก่อนเขาก็ลุกช้าเลย
อ๋อลูกช้าด้วยอ๋อกรรมการนับก็ถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ลูกนั้นขอโทษนะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ก็ไม่ลูกเกมแต่ก็ลึกๆก็มั่นใจครับ
อ๋อยังมั่นใจอยู่
เดินเริ่มเดินเริ่มทำได้แล้ว
อ๋อ มีมีศอกไปโดนศอกยกไหนเนี่ย แต่
ยกสาม
ยกสามเหรอ
สามประมาณนั้น
อ๋อแต่โดนที่กลางกระหม่อมนะ มีโดนหมัดคู่ต่อสู้ จำได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มึนแต่ก็
คือจังหวะช่วงหลังๆเนี่ย ดูลูก หมัดตรงเนี้ย เขาจะเวฟมุดดูมันดูไม่สวยงามไง ก็มันเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข
อ๋อครับผม
จริงๆเหมือนไฟที่แล้วก็ไม่ได้โดนอะไรเยอะนะของกัวเต่าแต่คือพอว่าเรามุดไว้แบบมันดูเหมือนโดนเหมือนเมาเนี่ยลูกเนี้ยต้องแก้ไขไม่รู้ไปเอามาจากไหนเมื่อก่อนไม่มี
ฉลามดำเรา ร่างกายเป็นไงบ้างมันเข้าเที่ยวทางยังไง
ก็ก็เริ่มมา
เริ่มมาอีกสักอีกสักกี่ไฟต์ที่ว่าจะเข้าเที่ยวทาง
ประมาณไฟต์สองไฟต์
ไป
ภาคนี้ก็ตั้งใจครับ
อ่ะไฟสองไฟสองไฟรู้เรื่องเลยนะเล็งๆไว้ที่แชมป์รุ่นไหน
ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดยอดมวยเก่าแล้วเนี่ย
ครับผม
ฮะกลับมาทวงบัลลังก์กันนะครับเอาละครับผมเอาฝากเป็นมวยตามมาอยู่วันนี้
ยกคีรีใช่ไหม
ได้หมดครับได้หมดแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ที่เพิ่ง
อยู่จังหวัดไหน
ครับ
ชนะ
นครศรีธรรมราช
ครับ
อายุอะไรครับ
อายุยี่สิบ
ร้อยร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบสี่
บอกไปมา
สิบแปดสิบเก้าได้หมดครับ
อ่า อ่าครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของ ค่ายมวยนายกเอท่าศาลาแล้วก็สโชคมีชัยที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ผู้ใหญ่ ใจดีที่คอยดูแลพวกผมก็โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรแล้วก็ โกเดะพลันใจนายกเอท่าศาลาสสพรศรีชาวลิตครับก็ขอฝากขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยครับ
เอาชนะตามบอกไปมาเนี่ยเนาะ
ก็ คุณทุกกำลังใจครับที่เชียร์ผมในวันนี้ก็ ทำได้สำเร็จครับก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกคนครับ ท่านโกเดะแล้วก็ ป๋าชุนแล้วก็แม่แดงแล้วก็ท่านนายกเอท่าศาลาครับแล้วก็สสพลศรีเยาวลิตครับ แล้วก็นาตูนาชัย แล้วก็ครอบครัวเราโชคมีชัยทุกคนครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือพ่อแม่ครับ
เอาละครับผมยินดีด้วยนะน้องนะครับผม
แม่ไม่ถ่ายรูปกับลูกสักรูปเหรอ แม่ แม่ไม่ถ่ายกับลูกชายสักรูปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงขอถามนิดนึงเป็นไงเดี๋ยวจะถามนิดนึงจังหวะจังหวะก่อนโดนนะครับนี่เราอึดอัดไหม หรือว่าเราคิดว่าน่าจะอยู่
ก็เริ่ม